โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของสาวคาวบอยเข้าใจของเรานั่นเองเป็นจ้ะ เกมนอกกระแสกันแล้ว เกมไม่มีใครเล่นก็แล้ว เกมในกระแสก็แล้ว ไม่จ่ายสักเกม อ่ะว่าเริ่มต้นใหม่กันแล้วกันจารย์ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มกันเลยดีกว่าจุด มันต้องมีสักเกมแล้ววะที่จ่ายแล้ววะ ช่วงนี้เหมือนปลอบใจตัวเองไปเลยว่าจะเล่นเกมไหนก็ไม่ค่อยจะเข้าทางสักนิดเลยโอ้โห พูดไปงั้นแหละเล่นเหมือนเดิม <laughs> อ่ะก็จะรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ จ่ายไม่รู้นะก็เล่นไปงั้นแหละผู้ชมก็ สตาร์ทที่ bet สัก bet 20กันแล้วกันถ้าเป็นไปได้ก็ค่อยเพิ่ม bet แล้วกันเด้อ <laughs> ช่วงนี้มันดูตุลักตุเลเหลือเกินอาจารย์มันเข้า free game ง่ายนะอยากจะบอกให้ช่วงนี้เข้า free game ง่ายมาก ถามว่าจ่ายไหมก็ไม่ได้จ่ายแล้วเข้าเอาสังคมไม่เฉย เข้าเอาสังคมเข้า free game หาเพื่อนได้เฉย จริงก็ไม่มีอะไรละ <laughs> มันจ่ายยากยากกูอยากจะบอกอยู่ตรงนี้ มันเป็นซะได้ลูกเฮ้ย เป็นซะได้โอ้ย <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำแต่ว่าเข้า free game นะอ้าวลูกพี่ จ่าย free game แรกสักทีเถอะ มันว่าไม่มีทาง ดูจากลักษณะการเบ้าแล้ว ไม้นี้ชัดเจนครับเจ๋งเป่งเสงแน่นอน1,000,000% สี่หมุนท้ายอดีตถ้าจ่ายนะ ไม่มีทางหรอกกูว่า ลองหมุนท้ายครับไอ้ไงมีขวดมาสวยงามพนาแปดวันลงตัวนั้นไม่มีตัวจ่ายต่อมึงนึกสภาพดิเพื่อนโอ้ จ่ายมันยังไม่จ่ายเลยคุณผู้ชมมันจะมาแต่งในอะไรกัน นั่นอะไร <laughs> ว่าเราควรเขียนหนังสือนะ เขียนตำรานะ คือไงสล็อตศึกษา สล็อตศึกษาสาขาสาวถ้ำ เอกหมุนมือ What ฟรีเกมเสยตุ้ย พบกับศาสตราจารย์ดร.เค <laughs> สภาพ ดีๆลูกพี่โอ้โหมึงตั้งใจจ่ายตั้งแต่ทีเถอะกูรบกวนแหละ กูเริ่มเหนื่อยแล้วน่ะ คือถ้าวันนี้เกมนี้ไม่จ่ายผู้ชมครับคงได้พอแหละแล้วก็พักผ่อนผมว่าเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า ถ้ามันจะจ่ายผู้ชมนั่งเฉยๆมันก็จ่ายอันนี้มันลีลาเหลือเกินว่ะ ดีๆทิศอาทักซิบหมุนปะ แล้วก็ผ่านไป ไม่น่าไปทักเลยว่ะ8หมุนลูกเว้ยไม่มีตัวจ่ายครับ7หมุนปั๊บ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  ไอ้ไงมีเคมาแล้วก็ต่อด้วยหมวกกับเอของผมเจ้าสวนงามพระราแปด เบรกเฉยเลยวะ มันเบรกดื้อๆดีนะ โอ้ นี่ก็ลีลาเหลือเกิน ฟรีเกมแบบโตโน่ <laughs> 3หมุนนั่นแหละไม่มีตัวจ่ายครับ2หมุนถ่าย คือมันเข้างันๆนะ ไม่ มีขวดกับหมวกมาสวยงามปลา8 400อย่างนั้นก็เก็บหอมรอมริบไปแล้วว่าหมุนท้ายมันจะไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรช่างมันคุณผู้ชม หมุนท้ายครับ ไม่จ่ายตามสไตล์PG เป็นฟรีเกมที่เหนื่อยเหมือนกันนะ อารมณ์เหมือนยืนฟังแบบโตโน่ให้สัมภาษณ์อยู่อะไรเงี้ย จนนักข่าวแบบคิดในใจ เมื่อกี้กูถามอะไรมันไปวะ หยอกหยอกหยอกเผื่อมี FC โตโน่อยู่ในนี้ผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะผู้ชมไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะบูลลี่ กูพูดความจริงแหละ <laughs> โอ้โหไม่สลดอีกอ่ะ ดีๆลูกพี่22บน เอาจริงไปเวซื้อมันจะมีโอกาสป่าวะจ้ะ ไม่ซื้อสาวถ้ำกูก็ว่ากูสาหัสเหมือนกันนะผู้ชมสาวถ้ำอ่ะผมตั้งใจว่า จะไปซื้อแล้วแบบ อย่างน้อยๆจ่ายสักไม้หนึ่งก็ยังดีอ่ะ อันนี้แบบ80 บาทมันก็ยังขาดทุนนะคิดดูดิ โอ้โห ลองหมุนท้ายครับ โอ้แล้วก็หมุนทิ้งหมุนขว้างเนอะ ไม่มีจงไม่มีจ่ายอะไรบ้างเลยโอ้โหทิศไปต่อลงไปอาสัก20ไม่ไหวอาสักเบ็ด วันนี้ไม่อยากเล่นเบ็ดขี้ว่ะจานว่าเบ็ดคู่น่าจะโอเคนะ เบ็ดคู่รู้สึกว่าโอเคกว่า เบ็ดขี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะเป็นไงทฤษฎีคิดไปเอง ไม่มีตำราหรอกไอ้ของพวกนี้แต่คิดเองหมดทั้งนั้นแหละ <coughs> เดี๋ยวๆลูกเฮ้ยไม่มีตัวจ่ายครับ มันไหลนอกก็ไม่ค่อยไหลแล้ววะ คืองี้มันเอาความสนุกสนานมาจากไหนวะจานไหลนอกก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นช็อตแบบไหลนอกแบบบึ้มบั้มซัมเบ้แล้วก็ ไอ้ big win ไหลนอกไม่ค่อยเห็นแล้วนะ มันเอาออกแล้ว อ่ะลูกเพ่ดีๆแล้วก็แม่มาสวยงามพระรามแปด ไม่มีตัวจ่ายครับช่วงนี้ต้องระวังคำพูดผู้ชม คำพูดที่เกี่ยวกับของมึนเมา อาวุธเนี่ยโดยเฉพาะเกมคาวบอยนี่แหละผู้ชมครับ มีทุกอย่างที่ YouTube แบน ของผมโดนหมดแล้วนะโดนแบบ อาวุธอะไรเงี้ยนะพูดถึงเรื่องอาวุธเนี่ยก็เกมนี้แหละ มีหมดแหละโคงขวดเนี่ยผู้ชม สภาพ ต้องพยายามระวังคำพูดตัวเองนิดนึงครับถ้ามันแบนแล้วคืออ่ะปีเกม <laughs> จ่ายไม่เถอะ ถูกไปเซฟบูท คือถ้าไม้นี้ไม่จ่ายกูล้มเลิกความคิดที่จะหมุนมือแล้วนะ จบแล้วเอกหมุนมือเราเรียนสิ้นสุดแล้วผู้ชมครับ ก็เขาเรียกว่าซิ่วไปเรียนเอกกันนั่นดีกว่า ซิ่วไปเรียนเอกเอกซื้อทฤษฎี5ไม้4หมุนไอ้ติ๊ด เดี๋ยว What ชัดเจนเนี่ยเจ๋งเป็นเสียงครับ คือมันจ่ายหมุนท้ายไปก็เท่านั้นแหละ เวลาก็เหนื่อยใจ ไม่ไปละไอ้ชิบหาย ไปซื้อเลยป่ะเอาสัก5ไม้ไปจัดพอละ มันดูลำบากลำบนยากเย็นแสนเข็ญไปเอาเบ็ด20ไปแล้วจานไม้ละ1,500ก็เล่นให้ดูไปเลยถ้ามันน่าไปต่อก็ค่อยไปต่อแล้วครับผู้ชมครับแต่ถ้ามันไม่น่าไปต่อก็คงต้องเบรกสำหรับเกมนี้จ้ะ อ้าว ชอบก็จัดประหยัดทำไม มันต้องมีสักไม้หนึ่งแหละที่มันจ่ายถ้ามันจ่ายไวก็ดีไปผู้ชมแต่ถ้ามันจ่ายช้ามันสาวถ้ำอะไรเงี้ยมันลีลาเหลือเกินนะสาวถ้ำ อ่างแต่ว่าเป็นลูกพี่จี8หมุนครับ ไม่มีตัวจ่ายครับ7หมุนลูกพี่ มีเอมาสวยงามปลาแปดแล้วก็ต่อด้วยหมวกสวยจัดปลาเช็คมีตัวจัดตะวันแล้วก็เบ เกมนี้มันอาศัย combo ค่อนข้างเยอะนะ ถ้า combo มันน้อยผู้ชมก็โอกาสในการจ่ายมันก็น้อยลงไปอีก ก็คือตัวคูณมันขึ้นตาม combo ครับใช้แล้วหมดไปไม่ได้สะสมไว้แบบอะไรขนาดนั้น4หมุนลูกพี่ นี่ไงเจ32ลงมาไม่ลงครับ3หมุน มีขวดมาเอสแถว3โอ้วายไปลงตรงนั้นเสียดาย2หมุนลูกพี่ ชัดเจนครับหมายแรกเจ๊ง ซื้อไปเท่าไหร่1,500โอ้โห ถ้ามันจ่ายแต่ไม้แรกก็สบายใจไปแล้วนะเพื่อน ไปต่อ ไม่ค่อยยอมหรอกกับของแบบเนี้ยอดีตลูกเฮ้ย8หมุนนะ ไม่มีตัวจ่ายครับ9หมุน8หมุนแล้วคูณ8บัง จุนจุนจุน เสียเงินจนเบอร์ไว้เจ้านี้โอ้ยจี๊ด นั่นแหละของหมวกขอบจอยสวยงามปราแปดแล้วก็เจไหลต่อเอแถบจับไปโอ้โหลงเป็นแม่มทั้งดุนกูเลยอยากชอบ มีตัวจ่ายบ่ ชัดเจนครับเจ๋ง <laughs> คือให้จ่ายก่อนแต่นะมันจ่ายมันยังไม่จ่ายเลยผู้ชมมันจะมาเข้าแต่งในอะไรโอ้โหลีลาแล้วเกิดจ้องนี้นั่นแหละขวดมาวางตรงนั้นแล้วก็เคไหลต่อขอหมวกแถวแรกล้อมๆไปเนาะ ไม่ลงไง มันน่าลงจัดเลยเบอร์คุณผู้ชม ไม่ต่างจากไม้แรก ไปต่อไม้ที่3อาทิตย์โอ้ยเรียงสวยน่ะ มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสเจ๊ง9หมุนครับ จริงไม่ค่อยจะชินเลย จริงทุกวันไม่ค่อยจะชินเลยว่ะ มีตัวจ่ายบอกพูดออกอ่านออกเสียงไม่ได้ว่าผู้ชมกันเนี่ยอ่านออกเสียงไม่ได้ว่า มีชื่อเรียกแบบ ชื่อเรียกอื่นไหมแบบเรียกบาลีอ่ะ อีโบอย่างงี้มั้ง ไม่ได้ว่ะผู้ชม คอมเมนต์หน่อยผู้ชม ให้เรียกแบบชื่อเรียกมันยังไงดีวะที่ไม่ใช่เรียกชื่อเนี่ย แต่ว่าแบบพอเรียกแล้วคนรู้จักเลยอะไรเงี้ยผู้ชม ว่าเราต้องเรียกบาลีแบบ กับคำพวกนี้นะโอ้ <laughs> มัวแต่มองไม่ดูสภาพหน้าสล็อตตัวเองผู้ชมแล้วก็เจ๊งอีกอ่ะโอ้โหลูกเพ่ไม้ที่4ไปต่อ บัวได้ข้อสรุปสำหรับวันนี้แหละ พักเถอะก็รบกวนละ9หมุนครับไม่มีตัวจ่ายครับ8หมุนลูกเพ่ ไม่มีตัวจ่ายครับ7หมุน ไม่มีตัวจ่ายครับ6หมุน <laughs> ผู้ถามจริงตัวจานโอ้ลูกพี่เทหมุน เดี๋ยวดิ เงาจริงดิ คุณตาย What ไม้ที่สี่นะ เนี่ยไม้ห้าแล้ว อะไรอ่ะ 7หมุนนะ โอ้กูเห็นแล้วก็เหนื่อยเลย ถ้าไม้นี้ไม่จ่ายผู้ชมครับแยกย้ายกันไปเติบโตนอนดีกว่าครับคุณผู้ชม <laughs> โอลีอยากจำเลยกูว่าไม้นี้ไม่จ่ายเอามึงคิดดูดิเอาไม่จ่าย ดูจากทงแล้ว ลีลาเหลือเกินปะโถสองหมุนท้าย อุ้ย เกินไปนะบางทีอ่ะจานตีไงมีหมวหาทางนาวายมาวายไม่มีตัวจ่าย What ชัดเจนนะผู้ชม รู้ตะตากรรมมังนี่แหละครับ แต่เหมือกัน 1-1 แยกย้ายผู้ชมครับ ไม่โอเค เราทำเขาไม่โอเคแต่คาวบอยก็ไม่โอเค เนี่ยถ้าซื้อไปอีกจนหมดผมก็ว่าก็มีโอกาสหมดค่อนข้างเยอะถ้ามันจะจ่ายแบบนี้ผู้ชมเข้าฟรีเกมก็ไม่ได้จ่าย พอแบบ มาซื้อก็ กระตุกตะกุกตะกักยังไงไม่รู้มันถ้ามันจะจ่ายมันก็คงจ่ายไปนะแล้วคอมโบมันน้อยเกินนะครับไม่ได้จ่ายเท่าที่แบบไม่ได้จ่ายเลยนะจะใช้คำว่าไม่ได้จ่ายเท่าที่สมควรก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้จ่ายเลย <laughs> เอาผู้ชมก็คงได้พอแค่นี้ก็แล้วกันครับเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอได้รู้ทรงมันก็พอแล้วแหละถ้าจะเล่นแบบ หนักๆมากนะก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ผู้ชมครับดูจากทรงแล้วน่าจะลำบากเอานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยครับ อุ้ย